อืม ครับผมกาสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมื้อนี้กับพ่อครับผมคือเอาบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวนะครับพี่น้องนะ มื้อนี้ครับพี่น้องผมก็ได้อีกหนึ่งเมนูครับผมมานำเสนอพี่น้องช่วงดึกๆแบบนี้ครับผม อ่าพอดีร้านทั้งปากซอยนะครับเนาะมีหม่าล่าขายครับผมหม่าล่านะครับผมนี่ น้อง ผมซื้อมาในราคาแปดสิบบาท หลายพอสมควรนะพี่น้องนะอืม รสชาติบ่ต้องห่วงครับผมจี๊ดจ๊าดขนาดเลย นี่ครับผมแปดสิบบาทเดี๋ยวผมเอาเอามากินสู่พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องโอ้ย ฮะนี่ครับผม แปดสิบบาท น้ำมันยังเหลือผมใหญ่ๆไปเลย ลาดไปเลยครับพี่น้องครับ อ่ะมาพี่น้องครับมากินนำกันครับผมหม่าล่านะครับพี่น้องนะ เอาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องซิมกันกันเลยครับผม หม่าล่านะครับพี่น้องแซ่บๆแล้วกันครับผมรสชาติเด็ดแน่นอน อืม ก็ได้แบบลูกชิ้น อ่า หม่าล่านะครับพี่น้องแล้วก็เฮ็ด ย่างแบบนี้ครับผม หลายๆอันหลายๆแนวครับผมซื้อมาหลากหลาย แต่ว่าก็ในรสชาติที่จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมครับผม นี่สามารถเฮ็ดกินอยู่บ้านเราก็ได้ อืม ด้นแบบสดๆนะครับพี่น้องกินตามสไตล์แบบวัยรุ่นอีสานบ้านเฮานี่แหละผม อืม ย่อขวดเลย นี่ครับผมพี่น้อง เบิ่งสีสันจี๊ดจ๊าดมาเลย อืม นี่แหละครับพี่น้องครับบ่ต้องอีหยังมากมายคือว่าล่ะพี่น้อง กินแบบแซ่บๆแล้วครับผมมีหยังก็กินกันไปครับผมในยุคนี้เนาะ นี่แหละมื้อนี้ก็ได้หม่าล่านะพี่น้องแซ่บๆคือเก่า อืม อันนี้เป็นเนื้อนะครับพี่น้องนะเนื้อ อืม เข้มข้นเลยทีเดียวจี๊ดจ๊าดขนาดเลย อืม อืม สุดยอดนะครับพี่น้องครับ อาหารการกินบ่ต้องอิหยังมากมายครับผมบ่มีผักเฮากินได้ครับผมแบบนี้ บ่ต้องกับหยังแต่แต่ให้ดูดีเนี่ยก็ต้องหาผักมากินกับนะครับพี่น้องนะ อ่าแต่ผมนะในหน้าที่ที่มันเร่งรีบนะพี่น้องหรือว่ามันดึกแล้วบ่มีผักเฮาก็ซอยแบบสดๆด้นแบบสดๆแบบนี้ครับผม อืม อันนี้เป็นน่าจะเป็นคล้ายๆเต้าหู้นะพี่น้องนะ อันนี้ที่เป็นเห็ดนะครับ อันนี้เป็นที่ผมมักที่สุดเนาะผมซื้อมากินดูคือเห็ด อ่าห่อด้วย ห่อด้วย ไอ้อิหยังก่อนนะ แฮมบ่หรือเนื้อล่ะพี่น้องเนื้อ ห่อเห็ดครับผม อืม อืม อ่ะสุดยอดมากครับพี่น้องครับจังไดกันไดกะคลิปนี้ครับผมพี่น้องก็เสียไว้สำนีสักก่อนนะครับพี่น้องนะ คลิปหน้าจะมาแซ่บๆกันใหม่กับบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าวนะครับพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมยอดวิวสิหน่อยสิหลายผมก็สิเฮ็ดคือเก่านะครับเนาะ จังไดก็ฝากพี่น้องครับผมกดรับชมให้ผมในเด้อครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ที่พี่น้องติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับผม